ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีตำนานเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเป็นทางเข้าสู่มิติที่สี่ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในป่าลึกและถูกทิ้งร้างมานาน ผู้คนเล่ากันว่าภายในบ้านนั้นเวลาจะเดินช้าลง และสามารถเห็นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ในโลกปกติ วันหนึ่ง กลุ่มนักศึกษาที่ชอบการผจญภัยได้ยินเรื่องเล่านี้ และตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ เมื่อพวกเขามาถึง ทุกอย่างดูเงียบสงบและน่ากลัว เมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เวลากลับหยุดนิ่ง ทุกคนรู้สึกว่าทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าลง ขณะที่พวกเขาสำรวจห้องต่างๆในบ้าน พวกเขาพบกับภาพหลอนและเสียงกระซิบเบาๆ ที่ไม่รู้มาจากไหน หนึ่งในนักศึกษาเห็นภาพของตัวเองในกระจก แต่กลับมีเงาดำๆ ยืนอยู่ข้างหลังเขา พวกเขาตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้นบน และพบกับห้องหนึ่งที่ดูเก่าแก่และเต็มไปด้วยฝุ่น ขณะที่พวกเขาเปิดประตูห้องนั้น พวกเขาเห็นแสงสว่างจ้า และรู้สึกว่าถูกดึงเข้าสู่มิติที่ไม่เคยรู้จัก ทุกอย่างดูเหมือนภาพลวงตา และพวกเขาไม่สามารถหาทางกลับออกมาได้ ในมิตินั้น พวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นโลกที่แตกต่างจากโลกปกติ พวกเขาต้องหาวิธีที่จะกลับมายังโลกเดิม และไม่สามารถไว้วางใจสิ่งใดในมิตินั้นได้ หลังจากการต่อสู้กับสิ่งลี้ลับและการค้นหาทางกลับ พวกเขาได้พบกับประตูที่นำพวกเขากลับมายังโลกเดิม เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านหลังนั้น ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่พวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปในตัวพวกเขา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเขาไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย และเล่าตำนานเกี่ยวกับมิติที่สี่ให้คนอื่นฟังเพื่อเตือนใจ